ได้เวลาทำงานแล้วครับผม เดินทางไปทำงานครับ บรรยากาศวันนี้ก็ครึ้มครับ ดูแล้วฝนน่าจะตกอีกแล้วครับวันนี้ ทางอื่นเป็นไงมั่งครับ ตอนนี้ ทางที่ เอฟ ซี อยู่เป็นไงมั่งครับ คาดว่าวันนี้ฝนจะตกไหม แต่ฝั่งนี้ดูเหมือนฝนจะตกตั้งแต่เช้าเลยวันนี้ เดี๋ยวเราจะไปทำงานกันนะครับ นี่รถก็หนาแน่นไปหน่อยนะครับวันนี้ เพราะว่า ตอนนี้ก็แปดโมง กว่าแล้ว ลุงดำก็เข้าเช้าวันนี้ เข้าเก้าโมงครับผม ตอนเช้าๆอย่างเงี้ยเมฆครึมๆ อากาศดีนะครับวันนี้ อากาศดีมากเลย รถเยอะครับวันนี้ ตอนเช้าๆนี่ รถเยอะทั้งขาไปขากลับเลย เดี๋ยวเราจะไปยูเทิร์นรถข้างหน้านะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโรงแรมนะครับผม นี่ข้างบนเนี่ย เป็นโรงแรม ไนท์อินนะครับผม ไนท์อินรังสิตนะครับผม ตอนนี้เราจะเดินทางไปทำงานที่รังสิตนะครับ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ ลุงดำก็ทำงานที่นี่ ก็นานแล้วนะครับผม ตั้งแต่หนุ่มๆแล้วครับ ที่ฟิวเจอร์เนี่ย ก็อยู่ตั้งแต่ปีสามเก้า ตอนนี้ก็ ปีหกเจ็ดแล้ว ทำไปเรื่อยๆก่อนนะครับผม ถ้าไม่ทำงานก็ ไม่รู้จะไปทำอะไรดีครับ เพราะบ้าน ที่บ้านก็ ไม่ค่อยมีอะไรจะทำนะครับถ้าทำถ้ากลับบ้านไปก็มีแต่ ทำนาทำไร่ แต่ที่บ้านก็ นาก็มีนิดเดียวครับ ไร่ก็มีหน่อยนึงเงี้ย ไม่กี่ไร่เงี้ยจะกลับไปก็ ไม่รู้จะเอาตัวเองรอดหรือเปล่า ก็เลยต้อง ทนทำนาทำงานไปก่อนนะครับ ลูกก็กำลังจะเรียนนะครับ เลยต้องสู้นะครับคนเรานะครับ สู้ไว้ก่อน โอ้วันนี้รถติดมากเลย ช่วงเช้าๆครับเส้นนี้รถจะติดครับ เส้นนี้เป็นเส้นรวมครับ มาจากปทุมธานี จากปากเกร็ด ก็มารวมตรงนี้หมดเลยครับ ก็เลยทำให้รถติดนะครับผม ตอนเช้าๆนี่รถก็จะติด พอสายๆหน่อยก็ตอนตรงนี้ก็ไม่ติดแล้วครับ และอย่างคือ ทางยูเทิร์นตรงนี้มันเล็ก รถมาประจบกันพอดีมันก็เลยทำให้รถติด ตอนเช้าๆนะครับ แล้วก็ตอนเย็นอีกรอบหนึ่ง ตอนเย็นก็มีรอบ ห้าโมงเย็น ห้าโมงเย็นถึงสองทุ่ม รถจะติดยาวไปเลย ที่ยิ่งวันฝนตกนะครับไม่ต้องพูดถึง แถวเนี้ย รถนี่จะติดมากเลย ติดยาวเลยรถ พอมันเป็นเหมือน ศูนย์จุดรวมนะครับ เส้นเนี้ย ถนนรังสิตปทุมนะครับ เหมือนเหมือน จุดรวมรถเลยตรงเนี้ย เลยทำให้รถติด ดูนะครับ เนี่ยถ้ายิ่งฝนตกแล้วก็มีน้ำขังแบบเนี้ย รถนี่จะติดมากเลย อันนี้น้ำขังนี่ ฝนตกเมื่อคืนนะครับ ตอนทุ่มหนึ่งเนี่ยฝนตกยังหนักเลยตรงนี้ ก็เลยทำให้มีน้ำขังอยู่ครับน้ำก็เลยยังขังอยู่ ที่อื่นฝนตกบ้างไหมครับ แถวบ้านลุงดำอยู่อยู่ที่โคราชฝนไม่ค่อยตกเลย ไม่รู้เป็นไร แห้งเลย ที่นานี่ไม่มีน้ำเลย แห้ง เออไม่รู้ฝนชอบตกแต่ ที่กรุงเทพเนาะ แปลกไหม เมื่อคืนก็ดูข่าวโอ้โหน่าสงสารคนแถว เชียงรายนะครับผมน่าสงสารมากเลย น้ำท่วมนี่ รถเลิศนี่พังหมดเลยครับ น่าสงสารเขานะครับผม พอถ้าเป็นเราเจอแบบนั้นก็ไม่รู้จะ ทำไงดีเพราะว่า น้ำมันไหลลงมาจากภูเขาอย่างเงี้ย มันเอาไม่ทันนะครับแบบนั้น ก็น่ากลัวนะครับแบบนั้น แล้วก็เป็นข้างหน้านะครับเป็นทางเลี้ยวซ้ายเข้า โคโค่รถนะครับผมมันก็ทำให้รถติดด้วย บางคนวิ่งตรงเข้ามาแล้วก็เลี้ยวซ้าย ไปทางโคโค่รถนี่ ทำให้รถชะลอตัวด้วยครับตรงนี้ แล้วก็เข้าเวิร์กพอยต์ด้วย ก็เลยทำให้รถติด เป็นการชะลอตัว แต่ที่พักลุงดำจาก ฟิวเจอร์มาที่พักก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะ ก็ประมาณ สองโลประมาณเนี้ย แต่ต้องใช้เวลาการเดินทาง ประมาณตั้งยี่สิบนาทีมั้ง เพราะรถมันติด ครับรถติดมากเลยครับตอนนี้ ดูแล้วน่าจะติด ถึงนู่นเลยสะพานแดงหรือเปล่าเนี่ย เพราะทางเพราะทางตรงนี้มันทางเข้ากรุงเทพด้วย แล้วก็เลยไปทางนครนายก มันเป็นเส้น จบกันนะครับผม ก็เลยทำให้รถติด นี่ครับยังไม่เบาเลย รถก็ยังติดอยู่ ไม่รู้จะมีอุบัติเหตุข้างหน้าหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ ปกติมันก็ ถ้าเลยตรงทางเลี้ยว โคโค่รถแล้วก็รถก็มันก็จะไม่ติดแล้วครับ แต่วันนี้มันดูแปลกๆไงไม่รู้ ทำไมมันติดยาวอย่างเงี้ย ครับข้างหน้าครับข้างบนครับผม เป็นทางรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับผม จากรังสิตไป บางซื่อนะครับผม เป็นรถไฟฟ้าสายสีแดง เข้ามารังสิตจากบางซื่อมารังสิตนะครับผม ข้างบนอ่ะเห็นไหมข้างบนอ่ะ เฮ้ยวันนี้แปลกๆยังไงไม่รู้ รถติดยาวเลยวันนี้ นี่ครับทางข้างบนตรงนี้ครับผม เป็นทางรถไฟฟ้านะครับ สายสีแดงครับผม จากรังสิตไป บางซื่อนะครับ ข้างบนเนี่ย คนที่จะไปบางซื่อก็ ตอนนี้ก็สะดวกสบายนะครับไม่ต้องขับรถไปเอง หรือต้องนั่งรถเมล์ละ นั่งรถไฟก็ประมาณ ยี่สิบนาทีประมาณเนี้ยราวๆประมาณเนี้ย จากรังสิตไป บางซื่อนะครับ พอไปถึงบางซื่อก็ ใครจะไป ไปกรุงเทพต่อก็ต่อ เอ็ม อาร์ ที ได้ครับ เอ็ม อาร์ ที ก็มีตรงบางซื่อก็มีนะครับผมแล้วก็ บี ที เอส ก็มีครับ สะดวกสบายแล้วครับเดี๋ยวนี้ ไปมาสะดวกสบายแล้ว ในอนาคตตรงนี้ก็จะมีรถไฟฟ้าความเร็วสูงผ่านนะครับผม จากโคราชนะครับ โคราชบางซื่อ แล้วก็ตอนนี้เขารัฐบาลเขากำลังขยายจากโคราชไป หนองคายต่อนะครับ เชื่อมต่อลาวจีนนะครับ ก็ในอนาคตก็จะสะดวกสบายมากขึ้นนะครับผม คนไทยอยากไปเที่ยวประเทศจีนอย่างเงี้ยก็ นั่งรถไฟฟ้าได้ครับ สะดวกสบาย ก็มีทางเลือกนะครับผม บางคนก็ชอบนั่งเครื่อง บางคนก็ชอบนั่งรถไฟฟ้าความเร็วสูง แต่รัฐบาลบอกว่า ประมาณปีเจ็ดสิบว่าจะเปิด จะดูแล้วจะเปิดได้หรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะตอนนี้ก็ <laughs> ยังสร้างไม่ถึงไหนเลย แต่ก็ เราก็รอต่อไปนะครับผม เราเป็นประชาชนเราก็ต้องรอต่อไป โอ้แต่วันนี้มันติดจริงๆนะมันเนี่ย ในด้านซ้ายมือนะครับผม เป็นตลาดสองร้อยปีนะครับผม ส่วนด้านขวานะครับ เป็นตลาด สุชาตินะครับ คือตลาดรังสิตนั่นเองครับผมพูดง่ายๆเลย แถวนี้เป็น เทศบาลนครรังสิตนะครับผม ครับ ตอนนี้รถก็ยังติดอยู่นะครับ ไม่รู้ติดอะไร <laughs> พอปกติก็ ถ้าเวลานี้มันส่วนมากมันก็ไม่ติดแล้วครับ ติดก็ติดแป๊บเดียว แต่ก็พอวิ่งได้นะครับอันนี้มัน เคลื่อนได้นิดๆนะครับผม ขยับได้ทีละนิดทีละนิด ปกติมันขยับได้เร็วกว่านี้นะ นี่แหละครับ ตรงนี้ก็เป็นตลาดสองร้อยปีนะครับผม ใครจะเดินทางเข้ากรุงเทพนะครับผม ตรงนี้เป็นป้ายแรกเลยของป้ายแรกของ ของรถโดยสารนะครับ ที่จะขาเข้ากรุงเทพ แล้วก็เป็นป้ายสุดท้ายที่มาจากกรุงเทพนะครับ ก็จะมาหมดที่ตลาดรังสิตนะครับผม ข้างหน้าก็จะเป็น นครรังสิตครับ เทศบาลนครรังสิตครับ เห็นไหมครับ ตึกสูงๆครับเนี่ย เนี่ย สูงๆครับ เทศบาลนครรังสิตนะครับผม ตรงไปนครนายก กับกรุงเทพนะครับผม ชิดซ้าย ถ้าไปทางซ้ายก็เป็นอยุธยาสระบุรีนะครับผม ชิดซ้าย แต่เราก็จะ ตรงไป ข้างหน้านะครับผม ถนนสามศูนย์ห้านะครับผม ไปทางนครนายก ไปประมาณห้าร้อยเมตรครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าฟิวเจอร์นะครับผม กรุงเทพก็ถนนหมายเลขหนึ่งนะครับ ตรงไปนครนายก ถนนหมายเลขสามศูนย์ห้านะครับ แล้วก็กรุงเทพมหานคร ถนนหมายเลขหนึ่ง เลี้ยวซ้ายก็เป็นอยุธยาสระบุรี แต่เราตรงไปครับผม ถนนหมายเลขสามศูนย์ห้าครับ รังสิตนครนายก แต่เราไปไม่ถึงนั้นนะครับผม เราลงแค่เนี่ยสะพานข้างบนเนี่ย แล้วก็ ลงจากสะพานข้างบนแล้วก็เราเลี้ยวซ้ายนะครับ เข้าฟิวเจอร์นะครับ จุดหมายปลายทางของเราก็คือฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับผม กองโลก นี่ครับ มองเห็นไหมครับ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับผม ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งสเปลนะครับผม เนี่ยมองเห็นแต่หลังคาสเปล พอเราลงสะพานนี้เราก็เลี้ยวซ้ายนะครับผม เข้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ ตอนนี้รถยังติดอยู่เลย ไม่รู้ติดด้วยสาเหตุอะไร ลงจากสะพานมาแล้วครับผม โอ้ยติดทางไปกรุงเทพนี่หว่า มันติดอะไรวะเนี่ย นี่ครับเราลงมาก็เลี้ยวซ้ายเลยครับผม เข้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับผม จุดหมายปลายทางของเรานะครับผม ครับผม ฝั่งนี้ก็กำลังจะสร้างใหม่ ไม่รู้จะสร้างอะไรทำ จะสร้างที่จอดรถหรือเปล่าไม่รู้ รถมันติดทางไปกรุงเทพ ตรงนี้เป็นด้านหลังนะครับ ด้านหลังฟิวเจอร์นะครับผม มันเข้าด้านหลังของฟิวเจอร์นะครับผม ก็จะลงไปทางใต้ดินนะครับผม ทางใต้ดินทางเข้าประตูที่ห้านะครับ ทางเข้าใต้ดินประตูที่ห้านะครับผม เดี๋ยวก็ไปรับบัตรนะครับ ทางฟิวเจอร์พาร์คได้เปลี่ยนตัว รับบัตรจอดรถใหม่นะครับผมเป็นสแกนมือนะครับ นี่ครับเรามาเราก็มาสแกนมือตรงนี้นะครับ ก็เข้าไป ก็ได้ก็จะได้เป็นใบแบบนี้นะครับ ใบสแกนนะครับ ตอนนี้เราถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วนะครับผม ถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วนะครับ ครับผม ขอจบคลิป แค่นี้ก่อนนะครับผม ยังไงช่วยเป็นกำลังใจให้กับลุงดำด้วยนะครับผม สวัสดีครับ